สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ คลิปนี้แอดมินก็มาอัปเดตข่าวสารราคาอ้อยขั้นสุดท้าย ปี 63/64 ให้ได้ฟังกันนะคะ และก่อนที่จะรับฟังข่าวก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์และ1การติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวใหม่ๆค่ะ ที่ทางช่องได้นำมาอัปเดตให้ได้ฟังกันทุกวันค่ะ ราคาอ้อยขั้นสุดท้ายปี 63/64 ซึ่งปิดรอบปีเมื่อ 30 กันยายน 64 นะคะ ผลการคำนวณอย่างไม่เป็นทางการ เขตที่ได้รับต่ำสุดประมาณ 980 และเขตที่ได้รับสูงสุดประมาณ 1,050 บาทต่อตันค่ะ ค่าเฉลี่ยที่ความหวาน 10 CCS ประมาณ 1,000 บาทต่อตันนะคะ ราคาอ้อยขั้นต้นปี 63/64 ที่ได้รับแล้ว 920 บาทต่อตัน พี่น้องชาวไร่อ้อยที่เป็นคู่สัญญากับโรงงานน้ำตาลนะคะ ทั้งอ้อยสดและอ้อยไฟไหม้ จะได้สิทธิ์รับเงินเพิ่ม 60 บาทถึง 130 บาทต่อตันค่ะ และได้รับค่าความหวานเพิ่มทุก 1 CCS ส่วนเพิ่มอีก 6% ค่ะ ราคาค่าอ้อยขั้นสุดท้ายปี 63/64 เมื่อคำนวณเสร็จแล้ว สอน.จะทำหนังสือแจ้งและนำเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อออกราชกิจจานุเบกษา โรงงานน้ำตาลหลายแห่งจะทยอยจ่ายเงินค่าอ้อยหรือให้ยืมล่วงหน้าในช่วงพฤศจิกายนถึงธันวาคม 2564 นะคะ มาดูสถานการณ์ฝนจากภาพถ่ายดาวเทียมกันค่ะ แนวโน้มและคาดการณ์จะมีฝนตกเพิ่มขึ้นอีกครั้ง ตั้งแต่วันพุธที่ 6 ตุลาคม แต่ในรอบนี้ฝนจะตกไม่มากค่ะ โดยมีพื้นที่แหล่งอ้อย อีสานตอนล่าง ตะวันออก กลางตอนล่าง และตะวันตกจะยังได้รับฝนต่อเนื่องถึง 10 ตุลาคมนะคะ สำหรับพื้นที่แหล่งอ้อยภาคเหนือ ภาคกลางตอนบน ที่อาจได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม ในช่วงปลายเดือนกันยายน จะได้รับฝนในรอบนี้ไม่มากค่ะ อ้อยที่ถูกน้ำท่วมขัง หากระบายออกได้ ต้องรีบระบายน้ำออก เพื่อรักษาและเพิ่มผลผลิตนะคะ